หลักๆเลยเมื่อวานเรา โดน complain เรื่อง ความสะอาด ภายในห้อง แล้วก็เหมือนที่ผมบอกที่เมื่อวานเนี้ย ตามอะไรเงี้ยน้ำยาถ้าเป็นน้ำยาดันฝุ่น มันจะไม่มีคราบ
ใช่วันนี้บอกวันละให้ถูเหมือนถูหน้าฟอนต์เลย ให้เอาแบบพรมๆให้แห้งไม่ต้องไปเปียกคือรูดเลยมันจะลื่นเลย
อืม อ่า อ่าอ่าใช่เพราะว่ามันจะไม่เป็นโคลนเป็นคราบ
กระเบื้อง ใช่ อันนี้ก็เปียกจากห้องน้ำ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเรื่อง ที่บ้านรังนกในภายใน ข้างในผ้าเช็ดเท้าเรามี
มันจะเป็นเขาเรียกอะไรผักตบพรม
วงกลมอ่ะ กลมวงกลม
ผักตบใหญ่อันเดียวแล้วถังขยะใช่แล้วถังขยะจะมีด้านหน้าแค่อันเดียวเราจะไม่ไว้ข้างใน
แค่นั้นอ่ะ อือฮึ เพราะว่าที่คุยกับพี่ออยเมื่อคืนเนี้ย เหมือนพี่ออยบอกว่ามีพรมผ้าเช็ดเท้าต่าง
ในกรณีลูกค้าของ
เราไม่ใส่ทุกห้อง
ไม่ เอาใส่แค่ห้องน้ำข้างล่างสามห้อง เพราะเรามีพรมตัวนั้นอยู่แล้วคือเราไม่ได้วาง
ภายในอะนะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าที่คุยกับพี่ออยเมื่อวานเนี้ยเหมือนพี่เขาบอกว่ามันต้องมีข้างใน มันต้องวางต้องใส่
ถ้าวางก็เดี๋ยว
พี่เขาบอกว่าไงทีแรก
ตอนแรกคือมันเป็นพรมอันนั้นใช่ไหมพี่
ที่เป็นวงกลมอ่ะ
ใช่ก็คือไว้ใต้ที่นอน
อือหือ
คือเหมือนกรณีถ้าลูกค้าขอจะเอาไปให้เขา เหมือนผ้าเช็ดเท้า
เอางี้ เมื่อวานเนี่ยเราโดน complain มาทีหนึ่ง เรื่องถังขยะ มันไม่มีในห้องแต่คือหน้าห้องเนี่ย
เรามี
เรามีให้แต่ทีนี้ลูกค้าเขา ในห้อง แล้วถ้าไม่ได้ เข้าไป ก็ได้
แต่เขาเรามีถังขยะอยู่แล้ว
ด้วย
มีค่ะมี
มี
อ่า
หน้าห้องทุกห้อง
งั้นเรา
มี
เข้าไปเลย
ใช่
ก็ เอาถังขยะนั้นแหละ ไว้
ไว้ใต้ชั้นตรงทีวีข้างล่าง
อ่าใช่
ถ้าเขาจะเอาออกก็ปล่อยเขา
อ่า ประมาณนี้
ตัดปัญหา
แล้วก็ผมเช็ดเท้า
ก็
ผมอยากให้มีทุกห้อง
เดี๋ยวพับไว้แล้วก็แล้วแต่เขาจะวางแล้วกัน
อ่า สีน้ำตาลเราพอไหมน่าจะพอเลย
น้ำตาลเดี๋ยวถ้าแปดผืน
แปดผืน มันพอสับเปลี่ยน
ไม่น่าจะพอเพราะใช้บ้านใหญ่
ถ้าสับเปลี่ยนอะไม่พอ
ถ้าสับเปลี่ยนไม่งั้นก็เอาสีน้ำเงินไปแทนก่อนก็ได้พี่
เหรอ อืม
แก้ปัญหา
นั่นแหละครับ
สลับกันไป
ถังขยะอืมผมเช็ดเท้า
ใช้หน้าห้องเอาลูกค้า
อืม เพราะว่าลูกค้าเขาก็ complain มาว่าไม่มีผมเช็ดเท้าแล้วก็ เห็นเรื่องกลิ่น
ใช่
เดี๋ยวผมจะซื้อไอ้น้ำหอม ปรับอากาศมาให้ลูกค้าก้อนหนึ่งก็วางไว้ ที่ วัดกัน วัดทีวี
ปกติมันมีเป็นขวดแล้วมันก็มีก้าน
มันก็แค่นั้น
ใช่ ก้าน ใช่ลอย ไม่งั้นก็เอาเป็น
เดี๋ยวผมเพิ่มให้
ก้อน
ตรวจเข้าไปแล้วให้มันบอก เอานี้ไป แล้วก็เรื่องผม เน้นแม่บ้านนิดนึงนะครับเรื่องฝุ่น บางทีอาจจะลืมเรื่องฝุ่นตามหลังตู้เย็น ตามขอบตู้เย็นพวกมือจับอะไรพวกนี้ ประมาณนี้แล้วก็ส่วนห้องดีลักซ์ไอ้ที่สั่งเนี่ย ตรงนี้อาจจะลืมแต่เข้าใจแต่ ตามไอ้ที่โต๊ะหัวนอนอะแล้วก็บางห้องจะมีโต๊ะที่เอาไว้ชาร์จโทรศัพท์ ผมไปเจอบ่อย วันนั้นไปเจอผมก็เลยเอาแขนเสื้อลูบตอนที่ลูกค้าหันหลังให้ ฝากนิดนึงพี่เข้าใจ
เดี๋ยวมากับ
ก็
อยู่ว่า detail
มาแนนด้วย
เดี๋ยวพี่หยีกับ
ห้องมันเยอะ
แต่มก็ช่วยบอกเติ้ล พี่แอนด้วยทุกคนที่ไม่ได้ร่วมประชุมนะ
อาจจะมีหลุดบ้าง
ช่วยกัน
มีหลุดบ้างเข้าใจผมเข้าใจ
อะไรพี่ใช่ใช่ใช่
ช่วยกันดูช่วยกันเตือนกัน
ก็คือแก้ไขกันไม่เป็นไร พยายามเน้นๆหน่อยเพราะว่าเมื่อวานโดน complain มาแบบโอเค
แล้วก็ทำความสะอาดเสร็จแล้วอะไรแล้วก็ถ่าย
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่พี่ออยเขาเน้นย้ำมาเรื่องถ่ายรูป
ก็เดินผ่าน
เพราะว่าวันนั้นได้ยินพี่เขาพูดอยู่เหมือนกันว่า คือถ้าถ่ายรูปไว้มันเป็นการยืนยันว่าในห้องเรามีอะไรบ้าง
ตรงมินิบาร์ในตู้เย็น
หลังๆอาจจะแบบ ไม่ได้เน้นกัน เสร็จแล้วถ่าย คือทำให้เป็นขั้นเป็นตอนเลย
ถ่ายมินิบาร์ถ่ายในตู้เย็น
พี่ยาก็ทำ
ใช่
พี่ยาทำวันนี้ช่วงเช้าช่วงอะไรทำอะไรยังไม่ต้องถ่ายแบบตลอดหรอกถ่ายแบบวันนี้เราทำปุ๊บถ่ายทีเดียวแล้วก็ลงทีเดียว
ใช่
เดี๋ยวมาถึงบนส่วน ผมแป๊บนึง ก็ประมาณนี้แล้วก็ ถ่ายรูปแล้วก็เปิด ทีวีกับแอร์ ทำห้องไหนเปิดห้องนั้นเพื่อเราจะได้รู้ว่า อุปกรณ์มันยัง standby อยู่ปกติ เพราะบางทีลูกค้าเข้าไปอ้าวเปิดไม่ติด อ้าวเมื่อกี้เปิดยังติดอยู่นะบางทีอาจจะลืม save อะไรเงี้ย
นี่ก็ทำก็เปิดแอร์เปิดทีวีทั้ง
เปิดเลยครับ
ก็
เปิดเลย
ทำเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเปิดแล้วก็ถ่ายเลยแล้วก็ลงทีเดียวว่าทำเสร็จห้องนี้แล้วครับ
เหมือน ค่ะ
เป็นการถ่ายรูปรวมไปในนั้นเลย
อีก็เขียนด้วยว่าอีรับผิดชอบห้องนี้เรียบร้อยแล้วครับ
อือฮึ
แต่รับผิดชอบห้องนี้แล้วเรียบร้อยแล้วค่ะอะไร
ประมาณนี้
ใช่
อยากแบ่งโซนกันไหมหรือว่า
ช่วยกันจะเร็วพี่
เร็วใช่ไหม
ถ้าแบ่งมันเหมือนแบบ
เข้าใจ
ใช่ เพราะอย่างห้องอย่างตรงนี้ใช่ไหมมันรายละเอียดมันเยอะในห้องน้ำอ่างโต๊ะ
อือฮึ
ก็ลงสิ
เตียง
ไม่เป็นไร
ไอ้เจ้านี่มันใหม่ด้วยไงก็เลยแบบว่า อันนี้อาจจะให้ทำห้องน้ำเจ้านี้ก็รับผิดชอบ
อันนี้เขาเป็นแม่งานห้องน้ำ
เตียงอะไรไป ใช่
ห้องน้ำฟอนต์ห้องน้ำส่วนกลางห้องน้ำรังนก
ก็ถนัด แบ่งกันทำอะไรเงี้ย
อือฮึ
ช่วยกันดูหลาย
แต่ถ้ามัน
กระจายงานกัน
เยอะไปก็เรียกบัตรมาช่วยนะครับช่วยกัน
แต่ถ้าช่วงไหนลูกค้าแบบเข้าซ้นๆแน่นๆก็ไปรุมช่วย
ๆก็แยก
ถ้าขยะมันเยอะก็อะไรช่วย
กันก็ได้ ประมาณนี้ แล้วก็ จบไปแล้ว3หัวข้อเปิดทีวีเปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าคือเปิดได้เลย
เดินมา
ทีวีอะไรเฉพาะ
ทำอะไรบ้าง มายืนหน่อย
ทุกอย่าง
ยืนกันหลายคนจะได้ไม่หนาว
แต่ตั้งแต่ซ่อมมาดีลักไม่หลุดเลยครับ
ใช่
ถ้าเจอห้องไหนที่มันบกพร่องอะไรแจ้งผมมาในไลน์ส่วนตัวก็ได้ เราไปเจอเช่นอะไรมันหลุดหรือห้องนี้มันเริ่มมีกลิ่นหรืออดยากอะไรพวกนี้
เติ้ลยืนนี่
เพราะว่าตั้งแต่ทำไปก็
ใช่ก็เป็นพว ปกติอะพี่
อือฮึ
ก็ธรรมดา
แล้วก็เรื่องกระจกตามห้อง
เราไม่พูดเลย
เยี่ยม
ในกระจก
โอเคครับผม ตอนนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง อันนี้โดนหนักเลยเรื่องการเสิร์ฟหมูกระทะเดี๋ยวหลังจากนี้
เดี๋ยวแบ่ง
เดี๋ยว ผมจะแบ่งเวลาเอง เรื่องการเสิร์ฟหมูกระทะสมมุติว่าถ้าลูกค้าให้เสิร์ฟ6 โมงเนี่ย
5 โมงครึ่ง
เดี๋ยวผมจะดึงมาคนสองคนเลยแต่จะดึงแยกมา จะได้ไม่มีปัญหาอีก
ดี
เพราะบางทีถ้าไปรอพร้อมทุกคนบางทีคนติดงานอะไรต่ออะไร
แล้วบางทีไม่รู้คนไหนหยุดไม่หยุดด้วยนะเราดูหน้างานวันต่อวันเลยเนาะ
อืม ใช่ อือฮึ
วันนี้ใครช่วยกันยังไง
แก้วันต่อวัน
ก็เราโดน
ถ้าอันไหนมันหละหลวมเดี๋ยวเราค่อยประชุมกันใหม่ค่อยแก้ไขกันใหม่ วันนี้ถือว่ามันเป็นความผิดพลาดที่มันแก้ไขได้ไม่เป็นไร
บางทีลูกค้าก็กว่าจะบอกว่ากี่โมงก็
เราก็ทำ
แต่
ใช่
ลูกค้าที่ ลูกค้าอันนั้นรังนกที่ว่านะเติ้ลเขาว่าไงนะถามแล้วว่าจะเสิร์ฟไหมเขาบอกรอถามก่อนใช่ไหม
ไม่รอถามมันก่อน
เขาสั่งบ่าย 3จริง
<coughs> เขาถามว่าจะให้สั่งได้ตั้งแต่ตอนไหนบอกสั่งได้เลยแต่ถ้ากำหนดสั่งจริงๆอ่ะตั้งแต่บ่าย
อืม
3
ไม่เป็นไรอย่างเงี้ยเราก็แจ้งกันบอกกัน
อืม
แล้วก็
แต่เขาไม่สั่ง
ไม่เป็นไร มาสั่งตอนเย็นใช่ไหม
เขามาสั่งตอนที่คนอื่นกินแล้วเขาก็เพิ่งมาสั่ง
ก็ไม่เป็นไรอันนี้เราก็ไปเป็นข้อมูลนะโอเค
เดี๋ยวจัดสรรเวลากัน ประมาณนี้
ไม่งั้นก็บอกเลยถ้าพี่สั่งตอนนี้เดี๋ยวสั่งช้าหน่อยมันจะช้านะคะบอกเลย
บอกแล้วค่ะแต่ลูกค้าไม่สั่งลูกค้าบอกว่าคิว
อ่า ไม่งั้น อ่า
มันติดต่อมาแล้ว
แล้วก็เรื่องขยะตามทางใครเจอเก็บได้เลยนะครับ เศษอะไรต่ออะไรพวกเนี้ยที่เจอแบบเศษเชือกเศษถุงเศษ ไอ้ที่ห่อตะเกียบอะไรพวกเนี้ยไปเก็บช่วยๆกัน
คิดว่าเป็นเหมือนบ้านเรานะอยู่ด้วยกันแล้วก็เหมือนบ้านเราแหละเนาะถ้ามีปัญหามาสุดท้ายก็โดนกันทุกคนนะ
อืม
ก็ว่าเราได้
เขาอยู่ได้เราก็อยู่ได้
ถ้าดีก็ดีทุกอย่าง
ประมาณนี้
happy ดีทุกคนก็มีความสุขเจ้านายก็มีความสุขใช่ไหมพี่มีอะไรก็เห็นใจกันแล้วกัน
เรื่องของแม่บ้านจะมีประมาณนี้ครับ
นั่นแหละ
แล้วก็ส่วนเรื่องกลิ่นเรื่องอะไร ตอนนี้เรื่องกลิ่นใส่เบนไปรังนกแล้ว จากตรงนี้ ไปตรงนู้นตรงนู้นไปรังนก แต่รังนกมันไม่มีอะไรพี่เพราะ
ลูกค้า ขนอะไรที่กินพวกที่เขา
ในห้อง มันไม่มีห้องน้ำมันเลยกลิ่นติดเท่านั้นแต่เดี๋ยวต้องดับมันถึงแม้มันจะเป็นกลิ่นอะไรก็เถอะ
ในห้องมันจะ
เดี๋ยวต้องดับมันใช่
หาเป็นตัว
งานแม่บ้านก็จะมีประมาณนี้
ก็ช่วยกันนะครับ
ส่วนงานคนสวน ค่อนข้างจะไม่บกพร่องอะไรเท่าไหร่ แล้วก็เรื่องน้ำที่ดูนิดนึงถ้าตรงไหนถ้ามันแฉะ
ก็
อย่างไอ้ต้นนั้นนะที่ผมบอกที่สั่งให้ล้มเมื่อวาน นั้นไม่แฉะจริง ผมก็ว่าเอ๊ะรดน้ำตลอดทำไมมันเหลืองอ๋อแม่งจะเน่า ดูดีแล้วก็ที่พี่ทำเมื่อวานเนี่ยถูกที่เอาหนังยางหย่อนลง ผมก็ว่าเอ๊ะทำอะไรอ๋อกลัวพื้นเลอะ ก็นั่นก็ ฝักบัวก็ได้เหลือแต่สะดวกไหนก็แบบนั้นพี่ไม่เป็นไรแต่พยายามเน้นดู
ครับ ครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นหลังห้องที่มันจะย้ายกิ่งเยอะ แล้วก็ผสมกระถางเจอก็ นำมาตั้งคนเดียว นั่นแหละครับนอกนั้นก็ไม่มีแล้วแล้วก็หญ้าน้ำพุ ถ้าเกิดตัดพร้อมกันเลยทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลัง
หลังมีรอยอยู่มั้ง
พร้อมกัน
พี่ยาไปดูแล้วนะครับที่มีรอยตัด
เดี๋ยวผมไปบอกให้
ครับมันเสร็จแล้วก็ดีกว่า
เพราะนั้นมันทิ้งช่วงมานานครับ
แล้วก็เหมือนเก่งทำวันนั้นอ่ะพี่ยากับ เก่งทำที่บอกว่าปลายไม้มันเยอะตามบ้านมีรักเห็นไหม เก่งไม่เคย
อ๋อ
ทำอ่ะ
หินบ่อ
เออเป็นบ่อ
มันจะมี หน้าสระหน้าน้ำตกที่ใบสนมันจะมารวมกองมันมีสวิงอยู่หลังบ้านใหญ่ หลังบ้านนายมีสวิงอยู่ นั่นแหละเอาสวิงตักถ้าเห็นมันเยอะแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าเกิดปล่อยไว้นานบางทีมันเน่าพอเน่าแล้วน้ำมันมีสีมันน้ำ
แต่พี่ยากับ ทำระบบก่อนรดน้ำก่อนนะครับแล้วก็ทำ แล้วก็ใต้บ้านใหญ่ด้วยกำลังทำออกมา ก็จะออกแล้วใช่ไหม
คือใช่คือถ้าลดแบบสม่ำเสมอเหมือนที่ทำทุกวันเนี่ย
ความสะอาด
มันจะลดไม่เยอะ แป๊บเดียวก็ชุ่มแป๊บเดียวก็ชุ่มเพราะว่าพยายามเหมือนเราบ่มดินไว้
มันจะทัน
ใช่มันทัน แต่ก่อนหน้านั้นคือมันแห้งโป๊กเลยคือแบบลดมั่งไม่ลดมั่งน้ำมั่งไม่หยุดมั่ง ตอนนี้งานสวนไม่มีอะไรครับ ประมาณนี้